พระเยซูเจ้าเสด็จมาเพื่อประกาศข่าวดี ข่าวดี ของการที่พระเจ้าทรงรักมนุษย์ และข่าวดีที่ว่ามนุษย์แต่ละคนไม่ว่าเขาจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นใคร ได้รับความรักของพระเจ้า เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า และทุกคนได้รับการเชื้อเชิญให้เข้าสู่พระอาณาจักรของพระองค์ การประกาศข่าวดีอย่างแรกที่พระองค์ทำ อย่างที่เราเห็นในช่วงที่แล้วก็คือ การที่พระองค์เอง ทรงทำตัวเป็นข่าวดี บอกให้เห็นว่า ทุกคน เป็นที่รักของพระเจ้า พระองค์จึงคลุกคลีกับทุกคน ชีวิตของพระองค์ในช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่ ในโลกนี้ ก็ทรงใช้แต่ละวัน เข้าหา ทุกคน และบอกกับทุกคนว่าพระเจ้าทรงรัก พระองค์ทรงเข้าหาบุคคลซึ่งถ้ามองในแง่ของสังคม จะเป็นบุคคลหนึ่งซึ่งดูเหมือนจะโชคร้ายในเรื่องของ ชีวิตฐานะในเรื่องของ ความสะดวกสบายในเรื่องของความมั่งมี พระองค์ก็เข้าไปคลุกคลีกับพวกเขาและบอกว่า สิ่งที่เขามี สิ่งที่เขาเป็นในสภาพแบบนี้ไม่ใช่เป็นเงื่อนไข ที่จะทำให้พวกเขา ไม่ใช่เป็นที่รักของพระเจ้าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งภายนอกซึ่งบางคนจะมีมากบางคนจะมีน้อย บางคนดูเหมือนจะมีศักดิ์ศรีต่อหน้าสังคมอีกบางคนหนึ่ง อาจจะไม่มี ดูเหมือนจะต่ำต้อยแต่สำหรับพระเจ้าแล้วสิ่งเหล่านี้ ไม่มีและไม่ได้เป็นตัวแปรพระองค์ทรงรักทุกคน หลังจากที่ทรงคลุกคลีกับทุกคนแล้วสิ่งที่พระองค์ทรงทำ นอกจากที่จะประกาศข่าวดีของพระเจ้า พระองค์ยังทรงกระทำการรักษา การกระทำของพระองค์นั้น ประกอบด้วยการรักษาร่างกาย แต่ละครั้งที่พระองค์ทรงเห็นใคร ที่ต้อง รับความทุกข์ทรมานจากโรคภัยไข้เจ็บพระองค์ทรงบำบัดรักษาเขา การทำอัศจรรย์ของพระองค์มากมายที่มีบันทึกไว้ในพระวรสารเพียงแค่บางส่วนนั้นบ่งบอกให้เห็นถึงความสงสาร ของพระเจ้า ที่มีต่อมนุษย์ ในสภาพที่เขาเป็นอยู่ โรคภัยไข้เจ็บนั้น เป็นส่วนหนึ่งของผลของบาปที่มนุษย์ทำเอง ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้น ฉะนั้นแต่ละครั้งที่พบกับสภาพเช่นนี้พระเยซูเจ้าทรงรู้สึกสงสาร ทรงทำอัศจรรย์ เป็นการชี้บอกให้เห็นโดยนัยยะว่า ในขณะที่พระองค์พยายามรักษาโรคภัยไข้เจ็บนั้นพระองค์อยากจะบอกว่าในพระอาณาจักรของพระเจ้านั้นสิ่งเหล่านี้จะไม่มีอีกต่อไปแล้ว มนุษย์เพียงแต่ผ่านหนึ่งช่วงเวลาในโลกนี้ แต่มาถึงเวลาที่เขาจะต้องผ่านจากโลกนี้เข้าไปอีกชีวิตหนึ่งนั้นพระอาณาจักรของพระเจ้าเราอยู่และสิ่งต่างๆเหล่านี้จะไม่มีอีกแล้ว พันธกิจของพระองค์ในการรักษา จึงเป็นการมุ่งที่จะ ทำให้ทุกคน เป็นอิสระ อิสระจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วย อิสระจากความทุกข์ทรมาน เพราะว่านั่นไม่ใช่เป็นแผนการของความรักของพระเจ้าแต่เป็นผลที่เกิดมาจากบาปที่มนุษย์เองได้ริเริ่มและทำในเวลาเดียวกันการรักษาแต่ละครั้งนั้นก็บ่งบอกถึง ความรอดฝ่ายจิตใจ การปลดปล่อย ให้พ้นจากการเป็นทาสของบาป ฉะนั้นหลายครั้งที่พระองค์ทรงทำอัศจรรย์นั้น พระองค์ก็ ชี้ให้เห็น เป็นประจักษ์ว่าการรักษาของพระองค์นั้นไม่เพียงแต่รักษาร่างกาย ที่เจ็บไข้ได้ป่วยแต่รักษาจิตใจด้วยเพราะถ้าจะพูดในแง่ของความเป็นจริงแล้ว โรคภัยไข้เจ็บและความตายเกิดมาจากบาป การที่พระองค์ทรงรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ก็เป็นการบ่งบอกว่าพระองค์กำลังจะ รักษา บาป การเป็นทาสของบาปที่เป็นที่มาของโรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้ ฉะนั้น จึงเป็นเรื่องของการพยายามที่จะรักษา ร่างกายของคนให้พ้นจาก ความทุกข์ทรมานความเจ็บป่วยเวลาเดียวกันก็รักษาจิตใจของคน ให้เป็นอิสระ จากการเป็นทาสของบาป แต่ละครั้งนั้นพระองค์ก็ประกาศว่าพระอาณาจักรของพระเจ้ามาถึงแล้ว เวลาที่พระองค์พยายามที่จะปลดปล่อย คนให้พ้นจากการเป็นทาสของบาปเป็นการบ่งบอกถึง การริเริ่ม การเริ่มต้นของพระอาณาจักรของพระเจ้า เป็นการบ่งบอกให้เห็นว่าต่อไปนี้ อาณาจักรของพระเจ้ามาแล้วและกำลังปลดปล่อยคนให้พ้นจากการเป็นทาสของบาป ของสิ่งชั่วร้าย เพราะว่า ปีศาจ ที่เป็นต้นกำเนิดของบาปนั้นเป็นการบ่งบอกให้เห็นถึง ตัวบาปความชั่วร้ายเองเวลาเดียวกันก็บ่งบอกถึง การเป็นกบฏ ต่อ พระประสงค์ของพระเจ้า ทุกครั้งที่มนุษย์ทำบาปนั้นไม่เพียงแต่ทำความชั่วร้ายให้เกิดขึ้น แต่เป็นการบ่งบอกถึงการกบฏ การไม่ยอมนบนอบการไม่ยอมขึ้นกับพระเจ้าในสิ่งที่พระองค์ทรงกำหนดไว้เพื่อความดีของมนุษย์เอง ฉะนั้นนี่คือการปลดปล่อยที่พระเยซูเจ้าทรงนำมาพร้อมกับข่าวดีของพระองค์ปลดปล่อยทั้งฝ่ายร่างกายและฝ่ายจิตใจ ฉะนั้นนี่คือข่าวดี ข่าวดีก็คือ การนำเสนอพระวรสาร เพื่อให้เป็นแนวสำหรับการดำเนินชีวิตที่ใหม่ พระวรสารจะต้องสามารถ เข้าไปถึงชีวิตของแต่ละคน เข้าไปถึงบริบทของเขา และเข้าไปถึงประวัติศาสตร์ของพวกเขาเพื่อจะได้ทำให้เกิดมีการเปลี่ยนแปลงขึ้น จึงจะเรียกว่าเป็นข่าวดี พระวรสารโดยตัวเองก็เป็นข่าวดี ฉะนั้นเมื่อได้รับการประกาศ ข่าวดีนี้ซึ่งเป็นศักยภาพก็จะทำให้เกิดมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าจะพูดในแง่นี้จะเห็นว่าพระศาสนจักรตลอด 2,000 ปีที่ผ่านมานั้น ประกาศข่าวดีด้วยการนำประสบการณ์ของมนุษย์ประวัติศาสตร์ของมนุษย์และสิ่งต่างๆที่เป็นมนุษย์ทั้งหลายนั้น มาให้บังเกิดใหม่ ด้วย ความตายและการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้า ความตายและการกลับคืนชีพของพระองค์นั้น นำชีวิตใหม่มาให้ ข่าวดีก็คือการเชื้อเชิญทุกคนให้ เปลี่ยนจากชีวิตเก่าเข้าไปสู่ชีวิตใหม่ที่พระองค์ทรงนำมาให้ ผ่านทางศีลล้างบาป ผ่านทางการดำเนินชีวิตตามแนว แห่งพระวรสาร เข้าไปสู่เป้าหมายสูงสุดของการประกาศข่าวดีก็คือ การเป็นบุตรของพระเจ้าโดยสมบูรณ์แบบ ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานั้น การประกาศข่าวดีของพระศาสนจักรได้ทำในประวัติศาสตร์และทิ้งร่องรอยไว้มากมายคนจำนวนมากที่สานต่องานของพระเยซูเจ้าการประกาศข่าวดีของพระเยซูเจ้าได้สร้างผลงานได้สร้างความดีได้สร้างสิ่งที่ สร้างสรรค์มากมาย เพราะว่าตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นบุคคลเหล่านี้เชื่อมั่น ในศักยภาพและพลวัตของข่าวดีจึงได้อุทิศตนจึงได้ร่วมมือ กับข่าวดีของพระเจ้าและทำให้ข่าวดีนั้นเกิดขึ้นรอบๆไม่ว่าจะในแง่ของสถาบันในแง่ขององค์กรในแง่ของชีวิตและการกระทำของบุคคลต่างๆจากมุมมองนี้การประกาศข่าวดีทุกวันนี้ จึงเป็นการมองย้อนกลับไปดู ผลงานของบุคคลเหล่านี้ แล้วหันมามองดูว่าในปัจจุบันนี้ ผลงานนั้นยังจะต้องดำเนินต่อสำหรับคนทุกวันนี้ แต่ละคนที่มีความสำนึกถึงหน้าที่ของการประกาศข่าวดี จะต้องมองดูว่าในบริบทใหม่ ของทุกวันนี้ การที่จะ สานต่อสิ่งที่พระเยซูเจ้าได้ทรงทำนั้นสามารถทำได้อย่างไรบ้าง ทำให้คนหลุดพ้น จากการเป็นทาส ของบาป เข้ามาสู่ความเป็นอิสรภาพของการเป็นลูกของพระเจ้าดำเนินชีวิตในความดีโดยมีแนวทางของพระวรสาร ที่จะชี้นำและทำให้เป็นมาตรฐานบรรทัดฐาน ของการดำเนินชีวิตและการพัฒนาชีวิตอย่างต่อเนื่อง การประกาศข่าวดี เป็นเนื้อหาเดียวกัน แต่รูปแบบของการประกาศข่าวดีในยุคนี้ แต่ละคนจำเป็นที่จะต้องมองหาว่าบุคคลที่ใกล้ชิดตัวฉัน และกำลังอยู่ในสภาพอย่างที่พระเยซูเจ้าเคยเห็นครั้งหนึ่งนั้นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ฝ่ายกายความทุกข์ฝ่ายใจ การเป็นทาสฝ่ายกายการเป็นทาสฝ่ายจิตใจนั้น ฉันเองสามารถที่จะนำข่าวดีของพระองค์เข้าไปทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร และทำอย่างไรให้คนทุกวันนี้เข้าไปสู่อิสรภาพของการเป็นลูกของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์แบบ